จริงๆแล้วนะคะเพื่อนๆมีวิดีโออีกอันนึงที่ ทำไปตั้งนานมากแล้วแต่ว่าไม่ได้โพสต์นะแล้วบางอันเนี่ยไม่ได้เปิดเพราะฉะนั้นบางทีอ่ะอันที่ไม่ได้เปิดไว้อ่ะอาจจะมีสรุปอยู่ในนี้นิดๆหน่อยๆประโยคสองประโยคบ้างนะคะซึ่งวันนี้ต่อจากเรื่องที่เกี่ยวกับ คนที่เกิดมาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ narcissist อ่ะสมมติว่าเราเปรียบเทียบ narcissist ว่าเป็นงูอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือ พังพรอย่างเงี้ยโดยกำเนิดอ่ะคือ born to be มี light ก็มี dark ไม่ใช่ว่า narcissist เป็น dark นะคือ dark ความหมายมันไม่ใช่แค่นั้นใน narcissist แต่ความหมายถึงว่า เราจะมาพูดกันต่อถึงคนประเภทที่เป็น light อะ เรียกง่ายๆว่า light หรือพังพรก็ได้นะที่เกิดมาเนี่ย ทีเนี้ยมันมีไปแล้ว3ตอนใช่ไหมแล้วจริงๆมันมีตอนอื่นอีกที่ยังไม่ได้โพสต์อันนี้ค่อยไว้ก่อนเดี๋ยวจะโพสต์ให้ทีหลังมันยาวๆไปเลยอันนี้จะมาสั้นๆไม่รู้ได้กี่ข้อนะข้อแรกก็คือ คำว่าสงสาร คือคำว่าสงสารเนี่ย มันเกิดจากตอนที่ มีท่านหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือคนคล้ายๆหมอปลาอย่างเงี้ยแต่เป็นของต่างชาติเนี่ยเมื่อเดือนมิถุนาเนี่ยคือเขาสูญเสีย แม่ โดยกระทันหันคือเขากำลังทำงานอยู่เนี้ยทำงานช่วยสังคมอยู่ มันเรียกว่าช่วยสังคมมันก็ใช่กันในงานเขามันก็ใช่ในแบบของเขาอะนะ แล้วทีนี้ แม่เขาเสีย กระทันหันโดยที่ว่าก่อนหน้านี้เป็นอาทิตย์เป็นหลักอาทิตย์เนี่ยเขาก็เพิ่งจะเสียญาติคนหนึ่งไปกันซึ่งคนนั้นเนี่ยก็เป็นคนที่แม่เขาเนี่ย รักมากสนิทกับญาติคนเนี้ยอะไรประมาณเนี้ยแล้วแม่เขาเนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับคนที่คอยดูแลอุปถัมภ์เด็กพิเศษอะไรแบบนี้ด้วย เราก็เคยเห็นอยู่บ้างเพราะว่าตอนนั้นก็คือแบบเป็นคนที่ติดตามเขาใหม่ๆตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่ติดตามเขาใหม่ๆได้ไม่ได้นานเท่ากับคนอื่นแต่เขาทำมานานแล้วแหละนึกออกไหมทีนี้เขาก็ช็อกรับโทรศัพท์เขาอยู่เพื่อนสนิท รับโทรศัพท์แล้วก็ตกใจมากที่แบบรู้กระทันหันปุบปับว่าแม่เขาเหมือนจะทำนองว่าหัวใจวายแล้วก็เข้าโรงพยาบาลอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ไม่ทันอะไรเงี้ย คือแล้วก็เท่ากับเสียพร้อมกับญาติไปห่างกันแค่ไม่กี่อาทิตย์แล้วคือเขาก็ตกใจมากเพราะว่าเขาสนิทกับแม่มากๆซึ่งนาเมนเคยเห็นความสัมพันธ์ระหว่างเขาอยู่เหมือนกันแล้วเขาก็มีช่องที่เป็นที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องที่เขาทำอยู่แล้วก็ช่องตอนแรกก็รวมๆกันแล้วตอนหลังก็แยกไปเป็นแบบเป็นบล็อกของเขาอะไรเงี้ยก็เลยได้เห็นว่าแบบ ทุกครั้งอะที่มีโอกาสไปเห็นคนที่เกิดมาเป็น light หรือว่าเป็นพังพรเป็นอะไรเงี้ย เขาก็อาจจะถ้าเขาโชคดีเนี่ยเขาอาจจะมีสักคนหนึ่งที่เป็นญาติเป็นพ่อแม่หรือใครเงี้ยที่เป็นแบบเขาที่เขาเหมือนคนนั้นเลยอ่ะซึ่งนี่ก็ไม่แปลกใจเลยทั้งหน้าตาทั้งบุคลิกนิสัยอะไรเงี้ยคือแบบ ถอดกันมาเลยนะ แค่เปลี่ยนจากร่างแม่เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเขาเป็นผู้ชายอะไรเนี่ยแต่ที่จะเล่าให้ฟังก็คือว่าในขณะที่เขาไลฟ์สดอะ ไลฟ์สดแล้วปล่อยไปแล้วก็ไลฟ์ช่วงนั้นอะช่วงนั้นที่เขาหายไปแป๊บนึงแล้วเขาก็มาพูดว่าเล่าว่าแม่เขาเสียแล้วเขาก็ร้องไห้เนี่ย มันมีคอมเมนต์เยอะรวมทั้งในตอนที่เกิดการไลฟ์หรือว่า จะหลังจากนั้นอีกมาเท่าไหร่ก็เจอก็คือจะมีคนพูดเกี่ยวกับเรื่องที่ว่า คุณแบบ น่าสงสารเนาะอะไรเงี้ยหรือว่าบางคนก็แบบเสียใจด้วยอะไรก็ว่าไปใช่ไหมทีเนี้ย ฉันรู้สึกสะดุดเหมือนกันเพราะว่าก็โดนคำนี้บ่อยๆจากการทำการ manipulate แบบที่หนึ่งอะที่ว่าทำให้เหยื่อรู้สึกเหมือนเป็นบ้าที่นายสิทธิ์ชอบทำอะเหมือนกับว่าคุณบ้าคุณมันมีอะไรผิดปกติคุณมันเดี๋ยวต้องอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเมื่อเหยื่อโดนเลือกแล้วใช่ไหม แล้วก็ พลิกลิ้นต่างๆให้มันดูเหมือนเป็นเกมนายเกมที่คุณก็ดูแพ้ดูด้อยค่าตลอดใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกัน คือโดนมาบ่อยคำนี้ใช้ในทุกโอกาสที่สามารถจะใช้ได้หรือไม่ก็ใช้ไม่ได้ก็จะใช้นะคำว่า สงสาร ทีนี้ก็มีคนแบบเม้นบางคนทั่วๆไปเนี่ยอาจจะเม้นไม่ได้ทันคิดหน้าคิดหลังอาจจะบอกให้รู้ว่าไม่ว่าจะในโลกซึมเศร้าหรือในเหตุการณ์ใดๆก็แล้วแต่ยิ่งเป็นเหตุการณ์ใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้ควรเม้นนะ เพราะว่ามันเป็นคำหนึ่งที่เป็นเครื่องมือหนึ่งหลักๆที่นาร์ซิสซิสต์ใช้ทำมาหากินกับการ ล้างสมองสมุนของตัวเองหรือว่าสังคมก็แล้วแต่แล้วมันจะเป็นคำที่ลักษณะแบบนี้เสมอคือคำที่เหมือนกับ มันเป็นคนดีแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยความหมายของมันก็คือหมายถึงว่ามันอยู่เหนือกว่าคนอื่นเสมอก็คนอื่นตายแต่วันนี้กูยังไม่ตายไง เนี่ยจิตจะ มีความยินดีกับทุกๆความสูญเสียแล้วก็เป็นผู้ที่เป็นอาชญากรหรือฆาตกรในการ ฆ่าหรือทำลายล้างมนุษยชาติในทุกวิถีทางอยู่แล้วไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนหรือว่าอาชีพอะไรนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มีหลายๆคนที่มาเมนว่าโถทำไมเธอช่างน่าสงสารจังโดยเฉพาะในจิตแต่จะชอบใช้คำนี้ ใช้ในลักษณะที่เหมือนกับว่ายิ่งถ้าคนนั้นมีข้อดีเหลือบ้างอะไรบ้างก็ตามเช่นยังหนุ่มยังหรือว่าเรียนมาสูงหรือว่ามีชื่อเสียงอะไรเงี้ยไม่น่าเลยนะว่าคนมีชื่อเสียงเนี่ยจะต้องมาแม่ตายแบบนี้พ่อก็ไม่อยู่แล้วหนีเลยอะไรก็แล้วแต่หรือว่าแบบมันเห็นไหมว่าคนรวยก็ไม่ได้ดีกับคนจนเลยนะสุดท้ายก็แม่ตายเป็นเหมือนกันหรือว่าเขาป่วยสมมติเขาป่วยเงี้ยเนี่ยแบบเห็นไหมเนี่ยแบบเธอถึงเธอจะเหมือนมีทุกอย่างแต่ก็ป่วยใกล้ตายขนาดนี้ต้องกินยาถ้าเป็นฉันฉันไม่อยากเป็นเธอเธอมันน่าสงสารจังเลยอะไรพวกเนี้ยคือจะบอกว่าอย่าใช้คำนี้ ในการใช้ชีวิตประจำวันคือแต่ให้คุณอะเปลี่ยนถ้าคุณเป็นไลท์หรือว่าเป็นคนปกติที่อยากจะแบบว่าแบบ ทำอะไรให้มันปกติอะแล้วไม่อยู่ในวงโคจรของคำพูดของ mindset ต่างๆของนาร์ซิสต์นั่นก็คือ ให้คุณปฏิบัตินะ ก็คือเปลี่ยนคำนี้เป็นการปฏิบัติเคยพูดอยู่ในคลิปใส่เสื้อสีเหลืองแต่ว่าไม่ได้เปิดตอนนี้นะ พูดให้ฟังว่า เรื่องความน่าสงสารคำว่าน่าสงสารเนี่ย ของ ตัวนาเมนเองที่เคยคิดเนี่ยก็คือตอนในคลิปนั้นนะที่พูดถึงก็คือพูดถึงว่าถามหน่อยว่าถ้าเกิดวันนั้นที่พระพุทธเจ้าเนี่ย ออกมาจากบ้านออกมาจากที่พักแล้วไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรยังไงนะแต่ว่าได้ออกมาจำได้ว่า บ้านที่มีพร้อมทุกอย่างเนี่ย ที่เคยอยู่เนี่ยพอออกมาแล้วเนี่ยก็เจอคนที่แบบ เขาจนเขาแย่เขาดูน่าสงสารอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วจากนั้นเนี่ย ท่านก็ตั้งคำถามต่างๆนานาอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็อยากจะช่วยเหลือคนเหล่านี้หรือว่าหาความหมายของชีวิตอะไรใดๆก็แล้วแต่ เนี่ยมันก็เลยเป็นนึกถึงช็อตที่นำเคยเล่าฟังในคลิปโน้นที่ว่าปิดไปอ่ะก็คือบอกว่า ตอนเด็กๆอ่ะปกติตอนเด็กๆเลยอ่ะที่คำอธิษฐานจะมีอยู่คำเดียวที่ไม่ใช่ตอนโตแล้วนะถ้าตอนโตเราเคยบอกไปแล้วใน1-3คลิปที่แล้ว ที่ก่อนหน้าเนี้ย แต่ตอนนั้นเราจะขอแค่อย่างเดียวไม่ว่าจะไปทำบุญเกิดอะไรขึ้นที่ไหนมันเป็นคำคิดที่คิดขึ้นมาเองแบบ pop up มาแล้วก็คือว่าขอให้ทุกคนในโลกนี้มีความสุข เพราะฉะนั้นมันไปลิงก์กับตอนที่ว่าพอเริ่มได้ออกไปนอกบ้านแบบเริ่มเป็นแบบ ประมาณ10 ขวบประมาณอะไรแบบไปได้ไปห้างได้ไปอะไรแล้วแบบไปมีได้ไปกับเพื่อนบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแล้วมันต้องผ่านสะพานลอยแบบแล้วมันต้องขึ้นสะพานลอยข้ามฟากอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ได้เห็นขอทานแล้วมันแบบมันเหมือนวันที่นึกถึงอันนี้ตอนโตมาแล้วนะถึงมานึกถึงเรื่องพระพุทธเจ้าแล้วก็นึกถึงในเหตุการณ์ตอนนั้นว่าคิดว่าน่าจะ feel เดียวกันอ่ะคือมันรู้สึกแบบมันต้องเดินให้พ้นไปจนแล้วไปร้องไห้แล้วก็กลับมาแล้วติดตาตึงกับภาพเหล่านั้นแล้วก็ไม่เคยคิดเลยหลังจากนั้นไม่มีสักวันเลยที่จะคิด ว่ามีแต่ตัวเองหรือว่าโลกนี้มันเป็นอะไรไงแต่มีแต่คิดว่าเราจะปฏิบัติยังไงเพื่อให้เรื่องแบบนี้เราทนไม่ไหวแล้วที่จะต้องมาเห็นอะไรแบบนี้ที่แบบเขาไม่มีขาไม่มีแขนหรือว่า เขาน่าสงสารจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่ได้มีโอกาสได้พูดกับเขาว่าเขาน่าสงสารหรือว่ากลับมาพร่ำเพ้อพูดกับใครแต่ได้แต่แบบมันร้องไห้อะไรประมาณนี้นะคือการร้องไห้อ่ะมันก็ดีถ้าเราไม่ได้ปล่อยให้มันผ่านไปแล้วเราสงสารใครสักคนเพราะฉะนั้นที่จะพูดก็คือว่าการที่คนปกติหรือคนที่เป็นไลท์หรือว่าไม่ได้เป็นนาร์ซิสซิสต์อ่ะเวลาที่พูดว่าอยากจะแบบว่าสงสารคนที่เสียชีวิตหรือว่า คนที่เขาสูญเสียอะไรไปอ่ะกำลังกรีฟอยู่ในการแบบว่า ทำใจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยให้กำลังใจเขาก็ได้ถ้าเกิดคุณทำได้จริงๆในแบบของคุณเช่นโดเนทเขานิดหน่อยในการทำพิธีงานศพเพราะว่าเขาอ่ะก็ต้องทำเกี่ยวกับเรื่องดูแลเด็กที่เป็นเด็กพิเศษต่อไปด้วยเพราะแม่เขาไม่อยู่แล้วแล้วก็ให้กำลังใจเขาสนับสนุนงานเขาเพราะงานเขาเนี่ยมีประโยชน์กับมนุษยชาติมากเลยนะงานของคนเหล่านี้ของไลท์เนี่ยคือแบบเบิกเนตรกับทุกชนชั้นวัยที่จะ ได้คิดได้ตระหนักรู้ในความเป็นจริงหลายๆอย่างในโลกนี้มากๆนะ หรือใดๆก็ได้ที่คุณทำได้อะที่แบบทำได้โดยที่ไม่ต้องมีคนรู้ไม่ต้องไปนั่งแบบว่าทำกำลังจะออกไปทำก็ต้องโพสต์บอกว่าอุ้ยกำลังจะไปวัดกำลังจะไปอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ย มันก็เหมือนที่หมอปลาพูดอะเรื่องว่าทำพิธีกรรมเนี่ยไม่ชอบเลยนี่ก็ไม่ชอบเหมือนกันนะคือทำอะไรก็ตามคือทำเลยออกไปช่วยเลยปฏิบัติเลยทุกวันจะทำอะไรก็ต้องทำทุกวันทุกวันทุกวันไม่ใช่ว่าวันนี้กูจะรวยหรือยังกูจะมั่นคงหรือยังเอ้ยกูจะหาผัวได้หรือยังหาเมียได้หรือยังมันไม่ใช่ เพราะว่านี่ก็สิ่งที่เราเอ็มทำอยู่ก็เหมือนกันนะคือทำทุกวัน เพื่อที่จะให้รู้ว่าโอเคเรามีความรู้สึกสงสารอะไรยังไงในเรื่องใดเราจะลงมือปฏิบัติเท่าที่เราทำได้ในแบบที่เราถนัดหรือในแบบของเราใดๆก็ตามประมาณนี้ก็ฝากไว้นะแล้วก็ แล้วก็แบบไม่ต้องพูดคำแบบนี้ แล้วก็ถ้าใครพูดอ่ะค่อยๆสังเกตไปถ้าคุณจะต้องต่อเนื่องไปกับเขาก็ค่อยสังเกตไป ว่าเขาได้ action ปฏิบัติอะไรอย่างไรบ้างในการสงสารคนอื่น หรือเขาคือต้นเหตุที่สร้างสถานการณ์ต่างๆเพื่อให้คนนั้นถูกน่าสงสารด้วยซ้ำเช่นมีเหตุให้มีส่วนที่จะทำให้คนนั้นได้เจอเหตุการณ์แบบนั้นนั่นก็คือสิ่งที่นาร์ซิสต์ทำคือทั้งสร้าง story ตั้งแต่เกิดจนตายของคน เพื่อให้เกิดสถานการณ์แบบนั้นแล้วก็มาอุ้ยเธอน่าสงสารจังเลยอะไรประมาณเนี้ยโอเคค่ะเท่านี้ค่ะ